อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Mmigame ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของ Rodri นะครับก็สำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับก็เป็น showtime ร่างแรกของเขานะครับถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นร่างที่ยิงประตูในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่แมนซิตี้เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็หนึ่งประตูนี้ที่ทำให้แมนซิตี้ได้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกนะครับถ้าเดาผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ผมเห็นแวบๆเนี่ยมีสกิล Game Changing Pass ด้วยนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูสกิลแล้วก็ค่าพลังของเขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปทำการอัพค่าพลังอันดับแรกเราก็ทำเลเวลให้ตันก่อนเลยนะครับก็สำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับน่าจะเป็นร่างที่ดีที่สุดของเขานะครับแล้วก็มีอีกร่างหนึ่งนะครับที่เป็นแพ็คทีมชาติสเปนนะครับร่างนั้น overall จะอยู่ที่ 99 นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบค่าพลังร่างนั้นให้ดูด้วยนะครับว่าร่างนั้นกับร่างนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้กรวยใช้เยอะมากนะครับถ้าใครเปิดได้เนี่ยก็เตรียมกรวยไว้เยอะๆหน่อยนะครับดูครับผมใส่ไปค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็โอเคครับประมาณนี้นะ ดูจากทรงที่ใช้กรวยเยอะแล้วน่าจะได้ point มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับเมื่อเราทำเลเวลให้ตันแล้วเราก็จะได้ point มาทั้งหมด 52 point นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปอัพค่าพลังเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูสกิลของเขาก่อนนะครับว่าสกิลของเขามีอะไรบ้างนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้อัพค่าพลังของเขาไปในทิศทางที่สกิลของเขามีนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับส่วนสูงจะอยู่ที่ 191เซนติเมตรอายุ 26 ปีเท้าหลักคือเท้าขวานะครับส่วน Playing Style นะครับก็จะเป็น Anchor Man นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี DMF แล้วก็ CMF นะครับแต่ตำแหน่งที่ Anchor Man จะแสดงผลก็จะมีแค่ตำแหน่ง DMF ตำแหน่งเดียวนะครับถ้าจับไปยืน CMF ก็จะเป็น Off Style นะครับส่วนเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดก็จะเป็น High นะครับการต้านทานความบาดเจ็บก็ Medium นะครับส่วนสกิลของ Rodri นะครับก็จะมี Sole Control Rising Shot สกิลการจ่ายบอลสั้นบอลยาวเนี่ยมีหมดนะครับแล้วก็นี่ครับสกิลใหม่นะครับก็เป็นสกิล Game Changing Pass นะครับก็ไม่ได้ใหม่หรอกครับแต่เป็นสกิลใหม่ของ Rodri นะครับ <laughs> แล้วก็มีสกิล Low Lofted Pass นะครับมีสกิล Man Marking สกิล Interception นะครับก็เท่าที่ไล่เรียงดูสกิลของ Rodri นะครับสำหรับสกิลต่างๆของเขาเนี่ยกองกลางตัวรับที่ดีควรจะมีเนี่ยเขามีทั้งหมดนะครับก็แทบไม่ต้องใส่สกิลอะไรเลยนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการอัพค่าพลังของ Rodri กันครับเดี๋ยวไปไล่เรียงดูครับว่าจะมีส่วนไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับที่เราจะทำการอัพค่าพลังนะครับอันดับแรกเราก็อัพ auto นำทางก่อนเลยนะครับแล้วก็มาไล่เรียงดูค่าพลังข้างในของ Rodri นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับ Offensive Awareness จะอยู่ที่ 68 นะครับ Ball Control 87 Dribbling 75 Tight Possession 87 นะครับดูทรงแล้วเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ low pass นะครับ 91 lofted pass 88 นะครับก็เป็น ร่างที่จ่ายบอลได้ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ตรงเกมรับนะครับก็ 87 89 93 91 นะครับดูค่าพลังตรงเกมรับแล้วเนี่ยก็ถือว่าน่าจะรับดีพอสมควรเลยนะครับก็ Rodri ครับก็ตามสไตล์ของ Rodri นะครับก็เป็นกลางที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมนะครับส่วน top speed ของ Rodri นะครับก็จะอยู่ที่ 70 นะครับ speed ต้น 63 Kicking Power 90 Jumping 68 ความแข็งแกร่งดุดัน 82 balance 62 stamina 90 นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าพลังของ Rodri นะครับค่าพลังที่อัพ auto นะครับแต่สำหรับ Rodri ในแบบสไตล์ของผมนะครับก็จะอัพได้ 2 แบบนะครับแบบที่1นะครับผมจะถอยตรง passing ออกให้เหลือ 4 นะครับถอยตรง dribbling ออกให้เหลือ 1 นะครับแล้วก็เกมรุก speed ต้นถอยออกให้หมดเลยนะครับก็เราก็จะเหลือ point อยู่ 13 point นะครับได้ point กลับมา 13 point แล้วผมจะเอามาใส่ตรงdefending ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น 90 92 96 94 นะครับก็ตรงเกมรับเนี่ยสวย <laughs> ตรงเกมรับนี่สวยมากเลยนะครับสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็ อันนี้สำหรับคนที่เล่นสายรับจ๋านะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะอัพ auto นะครับแล้วก็ถอยตรงเกมรุก speed ต้นออก1นะครับเพราะว่า Rodri ร่างนี้เขามีสกิล Game Changing Pass นะครับผมก็เลยไม่อยากถอยตรง passing ออกเยอะนะครับผมจะเอาประมาณนี้เลยเนาะก็คือผมจับ auto เลยนะครับแล้วก็ถอยแค่ตรงเกมรุก speed ต้นออก1นะครับก็เหลือ point ไว้1 point นะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ค่า play style นะครับก็เดี๋ยวผมจับ auto เลยนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นแล้วไม่ถูกใจ หรือว่าเพื่อนๆก็ลองอัพดูทั้ง2แบบแล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับว่า2แบบเนี่ยแบบไหนจะถูกใจเพื่อนๆมากกว่ากันนะครับก็ลองเล่นดูทั้ง2แบบดูก็ได้นะครับก็สำหรับค่าพลังของ Rodri ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิว Rodri ในแบบสไตล์ของผมกันเลยนะครับสำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับคะแนนเต็ม10ผมให้อยู่ที่ 9.5 นะครับก็เป็นกลางรับอีกหนึ่งตัวที่รับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้ผมที่ผมเล่นเนี่ยผมอัพ auto นะครับก็ เหมือนที่ผมอัพค่าพลังเพื่อนๆได้ดูนะครับก็คืออัพ auto แล้วก็ถอยตรงเกมรุก speed ต้นดอกหนึ่งนะครับแล้วก็ไปใส่ค่า play style นะครับอันนี้ก็ถือว่าเล่นรับได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอตอนที่เราอัพเป็นสายรับจ๋าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอัพแล้วเล่นเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับก็ Rodri ร่างนี้นะครับก็จะมีสกิลใหม่นะครับเป็นสกิล Game Changing Pass นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพื่อนๆได้ฟังแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้เนาะใครที่รู้แล้วก็ผมผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับสกิล Game Changing Pass นะครับก็จะทำงานในครึ่งเวลาหลังนะครับแต่จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าสกอร์ของเราต้องเสมอกับคู่แข่งหรือว่าตามหลังคู่แข่งนะครับสกิล Game Changing Pass ถึงจะทำงานนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล Game Changing Pass สำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับคะแนนเกมรับผมให้อยู่ที่9นะครับก็เป็นกองกลางตัวรับที่รับได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งการยืนของเขาเนี่ยผมชอบตรงที่เขาจะไม่ยืนต่ำจนเกินไปแล้วก็ไม่ยืนสูงจนเกินไปนะครับถ้าเป็น anchorman ตัวอื่นๆเนี่ยเขาจะยืนอยู่ลายเดียวกันกับเซนเตอร์ ยืนอยู่ลายเดียวกันกับเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับก็ อันนั้นก็คือจะรับมากเกินไปนะครับเวลาเราขึ้นเกมรุกเนี่ยก็จะขึ้นยากค่อนข้างยากนะครับถ้ากองกลางตัวรับของเราเนี่ยไปยืนอยู่ลายเดียวกันกับเซนเตอร์แบ็กนะครับอันนี้เป็นสไตล์การเล่นแบบของผมนะครับแต่สำหรับ Rodri ร่างนี้นะครับก็คือเขาจะไม่ถอยลงไปยืนอยู่ลายเดียวกันกับเซนเตอร์แบ็กนะครับก็คือจะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็สรีระร่างกายของเขาก็คือตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับเวลาดักบอลเวลาโดนคู่แข่งแทงบอลมาเนี่ยก็ดักบอลได้ค่อนข้างดีนะครับโอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะเปรียบเทียบค่าพลังระหว่างร่างนี้กับร่างแพ็กทีมชาติสเปนให้ดูนะครับว่าค่าพลังทั้งสองร่างเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นร่าง showtime นะครับส่วนฝั่งขวาจะเป็นร่างแพ็กทีมชาติสเปนนะครับก็ร่าง showtime เนี่ยการเล่นเกมรุกแล้วก็การเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยจะดีกว่าร่างแพ็กทีมชาติสเปนนะครับ แล้วก็การจ่ายบอลสั้นบอลยาวเนี่ยร่าง showtime ก็ดีกว่านะครับแล้วก็ heading ครับ76 เท่ากันนะครับส่วนตรงเกมรับนะครับร่างแพ็กทีมชาติสเปนก็ดีกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ kicking power ก็เท่ากันนะครับส่วน top speed นะครับร่างแพ็กทีมชาติสเปนก็ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากครับ70 ต่อ 71 นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งดุดันก็ร่างทีมชาติสเปนก็ดีกว่านะครับ82ต่อ 83 นะครับแล้วก็ stamina นะครับร่าง showtime ก็ดีกว่านะครับ90 88 นะครับแต่ค่าพลัง showtime ที่เป็นแบบนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้นะครับว่าการยืนตำแหน่งของเขาเนี่ยจะยืนไม่ต่ำมากนะครับแต่ถ้าเป็น anchorman ร่างที่เป็นแพ็กทีมชาติสเปนเนี่ยผมก็มีนะครับร่างนี้ผมได้เล่นดูแล้วลองเล่นเปรียบเทียบดูกันแล้วนะครับก็คือร่างแพ็กทีมชาติสเปนเขาจะยืนต่ำกว่านะครับจะยืนค่อนข้างต่ำเลยนะครับก็คือจะยืนลายเดียวกันกับเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับเวลาขึ้นเกมรุกก็ขึ้นยากนิดนึงนะครับแล้วก็การจ่ายบอลสั้นวางบอลยาวเนี่ยก็ ไม่เท่ากับร่าง showtime นะครับแล้วแต่ความถนัดแล้วก็สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับเพราะว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับที่ผมพูดมานี่ก็คือถ้าจับ Rodri ไปเล่นในสไตล์ quick counter นะครับร่างที่เป็นแพ็กทีมชาติสเปนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นร่างที่เป็น showtime เนี่ยผมเล่นในสไตล์ quick counter เนี่ยก็เล่นได้ค่อนข้างเข้าระบบอยู่พอสมควรเลยนะครับส่วนคะแนนการจ่ายบอลสั้นบอลยาวนะครับผมให้อยู่ที่8นะครับก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่จ่ายบอลสั้นแล้วก็โยนบอลยาวได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็บวกกับ skill ที่เขามีนะครับก็ทำให้เขาจ่ายบอลสั้นแล้วก็วางบอลยาวได้ยอดเยี่ยมนะครับถ้าใครเปิดได้ก็ลองเอาไปเล่นนะครับหรือบางคนอาจจะเปิดฟรีได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยหมดหลายตังค์อยู่พอสมควรเลยนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Rodri นะครับหรือไม่ก็ลองจับไปเล่นดูหลายๆสไตล์ดูนะครับเผื่อเขาจะเข้ากับสไตล์การเล่นในแบบ Quick Counter หรือไม่ก็ Position หรือไม่ก็ Out Wide ก็ลองเอาจับไปเล่นดูหลายๆสไตล์ดูนะครับเผื่อเขาจะเข้ากับระบบใดระบบหนึ่งนะครับหรือว่าเราจะจับมาเล่นในสไตล์ Quick Counter แบบผมก็ได้นะครับถ้าเป็น Rodri ร่างนี้นะครับผมว่าก็ค่อนข้างที่จะเข้าระบบอยู่พอสมควรเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างจากพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ